เฮ้ย สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าโค้กทุกท่าน วันนี้น้าโค้กอยากได้คนขับแมคโครสักหนึ่งคน เนี่ยขับสามสองศูนย์ดีเนี่ย ขอคนพื้นที่ใกล้เคียงบ้านน้าโค้ก อยู่ที่ไหนวะ อ่างทองประโมกอยุธยาอะไรเนี่ย นะทำงานแต่มืด อ่าถ้ามีงาน เราก็เลิก เลิกเย็นถ้าไม่มีงานเราก็ ก็อยู่บ้านก็นอนมาเช็ครถเช็คลาแป๊บหนึ่งมีเงินเดือนมีค่าข้าวมีโอทีถ้ามึงขยันจะทำโอทีก็มีให้มึง ไม่ต้องเก่งมากขอให้ตักขึ้นรถคล่องอย่างเดียว เออเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหัดกันไปแต่แต่ขออย่างเดียวตักขึ้นรถคล่องนะ ขอคนละแวกในอ่างทองเนี่ยถ้าใครสนใจ ก็ add ไลน์กูมานะลิงก์ TikTok นะ แต่ถ้ามึงกดติดตามในช่อง YouTube กูเดี๋ยวกูรับเลยไม่ต้องเป็นอะไรมาเดี๋ยวกูรับแม่มเลยแค่นั้นแหละแค่นี้นายบะไลจุ๊บจุ๊บ